เอาจริงเหรอเนี่ย
ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ให้ผมโดด
วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Bangdon พาเพลินนะครับ
ลงไหนดีครับ
โอ้ ขับดึกขับดึกแต่ว่าตัง
ฝนตกขนาดเลย
ตกตกน่าจะ
บรรยากาศมันมาทำงานเลย
ที่บ้านผมฝนตกหนักมากเลยครับกรุงเทพ
เอออันนี้ตก
อยู่ไหนพี่กรุงเทพกรุงเทพครับตกหนักมากเลยครับตกแบบไม่แบบโอ้โหผมใส่หูฟังยังได้ยินเลย
นี่อยู่เนาะ นอนก่อนฝนตกกำลังตกไป
พี่อยู่ไหนเนี่ย ตกแรงมากครับของผม กินน้ำเนี่ย
ตกไปเลยผมถึงโรงงานแล้ว อยากตกก็ตกเลยครับ ฉลองกันก็ฉลอง
โอ้กินดูนั้นนะไป
ได้นะ
ครับ
เฮ้ยแกแล้ว
ขาเขียวมันอ่ะ เขียวทั้งขาคอกระพักอ่ะลงเตะการคอไปอ่ะ คอหันได้เนี่ย
แกบอกไหวแล้วแกแล้ว
ปุ่นแกจะเลิกปุ่นสามสิบแปดปุ่น
ไปเขาซ่อนเยอะ
ข้างแตก แตกตัว
หมวกสองครับหมวกสองหมวกสอง
ครับ ปากแตกกันเข็มเลขสองเข็ม คอเกือบพัก
สู้ได้ตีไผ่นะ
ตีก็คือสัตว์จ้ะ คือสัตว์แป๊บนึงบุรีอ่ะ ผมมีสโคปหกนะครับพี่เอาเลยครับเอาเลยครับใครมือสไนเล่นเลยครับ
เอา
ไม่ว่าแกแกสภาพจะไหวแล้ว
ไหวแล้วแก
อะไรวะไม่มีคนเลยจริงๆ เอาไปเล่นด่านไหนแล้วพี่ลำเดือ
เดี๋ยว อะไรห้าสิบคนละ เอาไปลองด่านใหม่แล้ว
มันมันแป๊บเดียวไปอ่ะไม่หนุกอ่ะ
มีห้ามันมีห้าสิบคนเอง
มันไม่รู้เลยพี่
มีห้าสิบคนเอง
ใช่ครับ
อ้าวไปได้กระเป๋าสามตอนไหน
แบกแล้วพี่เบอร์หนึ่งอ่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งไปสองรอบแป๊บเดียวเองไม่รอด ไอ้แกทีมเวิร์คของเราอะ work จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็อยู่ในวงอยู่ ไม่มีกล้องเลยครับใจเย็นครับหาของก่อน
ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
ครบ หกหกอะ
นะ วิ่งตามเบอร์สองไปแล้ว
กล้องก่อน ไม่มีกล้องเลย
นั่น
บอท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  <laughs> ใจเย็นใจเย็น
มันวิ่งมาหาให้เรายิงเองอะ ปิดหน้าจะเล่นเล่นล้มล้มมันใช้ได้ ครับ ล้มมันใช้ตอนลำมิทา โอ้ยดูสลองเลยนะคนสลองใครใครครับ คอเกือบหักจริงเลยนะพี่โดนเตะก้านคอ
โอ้โห
นี่เขาตีเล่นไหน
ตัวแกแล้ว อ้าวเจอ เอ็ม โฟร์ สวยดีครับ
จัดไปเลยครับ เอ็ม โฟร์ ใจอยากได้กอซ่ามากเลย
กอซ่าไปหาพี่เอดับเลยครับ
ไปไม่ปรึกษาน้องพี่พี่น้องๆเลย
นี่เบอร์สี่โหดแล้วเบอร์สี่
บูบู
เอาเรื่องมันกันนะเนี่ย
บูบู
อ๋อพี่ยิงมันให้ตายเลยพี่
จัดไป
อืม
มีอะไรบ้างวะเดี๋ยวแบ่งกันไป โอ้ มีหลังอีก
นั่นมาอีกแล้วนั่นน่ะ
ไปแล้ว
อืม นี่ตัวฆ่าบอดพี่ไม่ต้องห่วง
<laughs>
ทวีใช้คุกไหนทวีใช้คุกอ่ะ มีใครคุกจะมีเก็บตัวอยู่ ไม่เล่นเกมเลยทวีใช้คุกอ่ะ รู้จักไหมพี่ทวีใช้คุกอ่ะ
อ๋อไม่ต้องนะครับอย่าไม่อยากไม่อยากถามด้วยครับ คนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโต
มีคนหกไม่ต้องมีคาไม่มีคา นี่ไม่ได้อยากถามเนี่ยดูแล้ว เขาดึกเขาดึกไง ตอนนี้เข้าเดือน ถ้าผมตึงหมด อยู่ตรงนั้นแล้ว
ฮะเอาเลย
เอาเลยพี่ชาร์จเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่มันเหมือนเหมือนมันเหมือนมี
อยู่ไหน
อ๋อ
ระวังนะข้างหน้าเนี่ย มันจะมันจะล้อมเลย
พี่มี
สวยงาม
เอ ดับเบิลยู ไหมพี่
เอาเลยครับ ใครใช้คูณหกเอาไปเลยครับ
ไอ้ยุ
นั่นน่ะเอาไปเลย
เนี่ย
โอ้เอาไปได้ปะ
ใครมือสไนจัดไปเลยครับ
ไป
ฝั่งตรงข้ามอะครับ ลองวางให้ดีนะ มันอาจจะดัก เราอยู่
ใช่ข้ามฝั่งน้ำมันนะ
ใช่ครับ ข้ามไปบูตแคมป์เนี่ย
ลูกทอง
ชิบหะ
ลูกทองลูกทอง
ชิบหายแล้ว วงไปบูตแคมป์จริงด้วยเหรอเนี่ย
นั่น
นั่นไง บวกกันแล้ว
ยังไงยังไง เอากันแล้ว โอ้ วงไปทางนู้นเลย
แน่น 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 วงน่าจะไปตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ข้ามเลยไหมพี่
ข้ามอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้ตัง
ไปได้
วันนี้เก็บมาจากกำคูณหกเฮ้ย
เอ้า อยู่ที่ผมพี่
เอ้ยก่อนไปเลย
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
เอาคุณ ข้ามไป มองพวกอยากอยู่เด้อว่ายน้ำข้ามนี่
เฮ้ย เบอร์สี่มัน โดด โดดเอา โดดเอาเลย
เอ้ยลูกพี่โหดจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
อลินทลาดเอามาเอากล้องเลย
เราต้อง
เอาคุณสีไปอ่ะ
เอาเต็มนี่
เราต้องย่องก่อนนะ ย่องดูก่อน
คุณสีไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอหนึ่งหกห้าครับ
หนึ่งหกห้า
Enemies ahead!
เอา อารินทราช คนแม่นปืน
ขันเลย
อย่าเพิ่งเปิดจุดนะ ถ้าเจอเดี๋ยวเราไปใกล้ๆแล้วค่อยว่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวบุ๊ทแคมป์มันจะออกมายิงเรา
ใช่ อันตราย
มากด้วยครับ
วงบีบเราแล้วเนี่ย
นั่นไงนั่นไง ข้างหน้าข้างหน้าเรา
อันนี้นี่ไงนี่ไง นี่วิ่งอยู่บนเขาอะ
Enemies ahead!
อันนี้วิ่งวิ่งขอบวงไปแล้ว ทางขวาเลยเด้อระวังเด้อ อันไงเอากันก่อนเลยเรารอนั่งรอก่อน
โอ้สุดยอดจริง
อย่าเพิ่งไปครับ อย่าปาผมปาระเบิดอยู่
เอาเอาเอามานี่มานี่มานี่
เอา
โอ้โห ขอบคุณครับ ปาระเบิดดักหน้ามันเสือกแม่งไม่ทันเลย <laughs> โอ้
อยู่ไหนวะนะ
อยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ตรงหินเลย อันตรายอันตราย
มายัง
Enemies ahead!
นึกว่าเสียงมีเหมือนใครโดดลงน้ำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ห้าวิเดี๋ยวค่อยข้ามนะ วงมันไปบูตแคมป์นะครับ ระวังนะครับ เดี๋ยวมันก็มา
อืม เนี่ยเบอร์สี่นี่พี่เจ๋งเลย เอาอลิน
เฮ้ย เบอร์สี่โดนละ
มีมีสโมกไหม
ไม่มีไม่มีครับ
Enemies ahead!
มันอยู่ข้างหน้านะต้นเหมือนต้นพร้าว
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ ทิศทิศขอทิศหน่อยครับ
Enemies ahead!
ตรงเนี้ย
โอเคโอเคครับ
ข้างๆวงนั่นแหละมันมันหมอบอยู่อะ
ไม่มี ไม่มีสโมกเลย
ใช่ผมก็หมดไปแล้วสโมองเมื่อกี้
ผมก็ไม่มีสโมกมีอันเดียวเอง
ระวังนะ มันจะ
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วผมยิงตายแล้วเมื่อกี้
อ๋อ โอเค
ผมก็ตายมันก็ตาย
อุ้ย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  เบอร์สามมานี่ก่อนครับ กลับมาอ้าวโดนละ
บอก
ถอยถอยถอยกลับมา ถอยกลับมา ถอยมาถอยมา
ตามไปลูกพี่
อยู่ข้างบนนู้นแน่เลย อ่าอ่าอยู่ที่
ใช่ใช่พี่
ยื้อใช่ครับ ตอนเนี้ยเหลือสามคน
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เหลือสามคน เหลือสามคน เรามีโอกาสได้
อยู่ไหนวะเนี่ย
มีโอกาสได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเราอยู่บนแบบทิศเรากำลังดีอยู่นะ
ไม่แล้วมันมันอยู่วงตรงไหนก็ไม่รู้ไงตอนเนี้ย เดี๋ยวผมแอบมุมนู้นดีกว่า เห็นละ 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 เห็นละ
เห็นเลย เห็นสักตัวเลย
Marked a location.
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็วิ่งมา เรียบร้อย
สวยยังพี่ สวยสวย
เหลือตัวหนึ่ง
อยู่ตัวเดียว
โอ้เอาหนักเลยฝนคนนี้
ระวังระวังระวัง อย่าปะอย่าอย่าชะล่าครับ เดี๋ยวมันก็ออกมา อยู่แถวนี้เราได้เปรียบอยู่
โอ้เกียร์ปืน
เอาเลยครับตกมาเลย ผมอยู่โรงงานแล้วเอาเลย
ไม่วงวงมันมาตรงกลาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็วิ่งมาครับ
หาเรานี่แหละเผลอว่าเผลอมันก็ตายวงผมว่า
มักใครกันเยอะเนี่ยนี่ตลาด
เบอร์สี่เห็นไหมครับว่าอยู่ตรงไหน
ยังยังครับยังเลย
ผมว่า
ผมว่ามันหมอบอ่ะ
ผมว่ามันน่ามันหนอนอยู่แล้วแหละ มันหนอนใกล้ๆ
เออ
เดี๋ยวผม
ผมปะวะ
มันหมอบ
ล่อให้นะ
มันหนอนใกล้ผมปะวะเนี่ย
ผมล่อระวังมันนอนอยู่นะตกใจกันนะ
ดูผมแน่นะผมจะวิ่ง
นั่นไงเฮ้ยใคร เฮ้ยมีคนปาระเบิด ใครปา
ดูผมได้ไหมแล้วผมวิ่งหา
มีใครปาอยู่ปะ
ได้ยินไหมเอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังเนี่ย
เอ้า
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ผม
เรียบร้อย โอ้ย จัดไปครับ
สุดยอดเลย
สวยพี่สวย
<laughs> ฟุกมากกว่า